รายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเป็นรายการเพื่อเสริมสร้างความรู้ทางเลือกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สวัสดีครับผมหอยพิศักนะครับพบกันในรายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดตอนที่171รวมคำสาปแช่งในศิลาจารึก คุณผู้ชมครับผมมีช่อง YouTube หอยพิศักออฟฟิเชียลเฟซบุ๊กแฟนเพจหอยพิศักแฟนเ c e รายการรุ่นเก่าล่าเกรดเวอร์ชันพอดแคสต์และรุ่นเก่าเล่าเกรดใน TikTok ชื่อช่องหอยพิศักออฟฟิเชียลฝากติดตามกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยหัวข้อแรกคำอธิษฐานและคำสาปแช่ง เทปนี้ผมหยิบศิลาจารึกที่มีคำสาปแช่งมาให้ดูเพียงแค่4-5ถึงหหลักซึ่งถือเป็นส่วนน้อยนิดมากๆยังมีจารึกอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้หยิบมาเล่าเดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีโอกาสไว้ข่าวหลังข้อมูลบางส่วนดูได้จากเป็นลิงก์ที่มีชื่อว่าชุดข้อมูลจารึกกลุ่มที่มีคำสาปแช่งจากเว็บไซต์ฐานข้อมูลจารึกแห่งประเทศไทยศูนย์มนุษยวิทยาสุรินทร์องค์การมหาชนผมแปะลิงก์ให้แล้วที่ใต้คลิปนะครับแต่ก่อนอื่นต้องขอปูพื้นความรู้ให้คุณผู้ชมก่อนว่า ศิลาจารึกรวมถึงจารึกใต้าฐานพระพุทธรูปหลายๆชิ้นเนี่ยโดยมากแล้วเขาจะสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสที่มีการทําบุญใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการสร้างวัดใหม่การบูรณะปฏิสังขรครั้งใหญ่การสร้างพระพุทธรูปองค์ใหม่การปลดปล่อยทาตหรือแม้แต่การแจกทานครั้งใหญ่ๆโดยช่วงต้นของจารึกเหล่านี้โดยมากแล้วนะครับมักจะเป็นการระบุเลขสกราช ดวงชาตาต่างๆวันเดือนปีต่อด้วยการนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในาศาสนาที่ผู้สร้างจารึกเขานับถือจากนั้นจะสาธยายว่าบุญใหญ่ที่ได้กระทําครั้งนี้มีอะไรบ้างแล้วในช่วงท้ายก็มักจะมีคําอธิษฐานเช่นขอให้ผลบุญครั้งนี้จงดนบันดาลให้เกิดในยุคพระศรีอริยะเมตรยัย ขอให้ได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการขอให้ได้เข้าสู่นิพพานขอให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏขอให้ได้เกิดในตระกูลที่ดีขอให้ได้ไปสวรรค์ขอให้มั่งมีทรัพย์สินเงินทองขอให้มีขุมเงินขุมทองหรือแม้แต่ขอให้มีตาทิพหูทิพอันนี้ก็มีการอธิษฐานไว้เหมือนกันดูรายละเอียดได้จากบทความลักษณะคําอธิษฐานและคําสาปแช่งในจารึกสมัยยุธยาโดยอาจารย์ดอกรักพยักษ์ศรีนะครับเว็บไซต์ศูนย์มนุษยวิทยาสุริทนทรนองค์การมหาชน ผมแปะลิงก์ให้แล้วที่ใต้คลิปและถ้างานบุญครั้งใหญ่ครั้งไหนมีการอุทิศของมีค่าถวายวัด เช่นอาจจะฝังไว้ในพระพุทธรูปบรรจุไว้ในเจดีย์ฝังไว้ใต้พื้นโบสถ์อะไรต่างๆพื้นโบสถ์พื้นวิหารหรือมีการกัลปนาคนคืออาจจะมีการยกฆ่าทาสบริวารหรือแม้แต่ยกลูกหลานตัวเองให้คอยอยู่ดูแลศาสนสถานหรือพระพุทธรูปแล้วถ้าในวันข้างหน้าถ้ามีใครเอาคนเหล่านี้ไปใช้งานเอาไปเป็นทาตเอาไปใช้งานอย่างอื่นหรือแม้แต่ถ้ามีใครมาเคลื่อนย้ายวัตถุสิ่งของที่เขาทิศไว้ ผู้สร้างจารึกก็จะมีการสาบแช่งไว้ในตอนท้ายของจารึกอาจจะสาบแช่งให้ผู้กระทําการดังกล่าวประสบความวิบัติต่างๆนานาเช่นขอให้ตกนรกโลกันให้ตกนรกเอเวจีตราบที่ยังมีพระอาทิตย์และพระจันทร์ให้ตกนรกชั่วฟ้าดินสลาย อาจจะให้ลงไปเกิดในอบายภูมิทั้ง4ก็คือเดรัจฉานอสุรกายเปรตแล้วก็นรกนะครับขอให้พระมาโปรโดไม่ได้ขอให้พระไม่รับบินธบาดขอให้ไม่ได้เกิดเป็นคนอีกขอให้ลงไปอยู่เป็นเพื่อนพระเทวทัตหรือขอให้เป็นเทวทัตเลยดูรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากบทความคำสาปแช่งสมัยล้านช้างจากข้อความจารึกที่พบในประเทศไทยโดยอาจารย์กุลวดีสมัครไทยนะครับนักโบราณคดีชันนานการเว็บไซต์กรมศิลปากรผมแปะลิงก์ให้แล้ที่ใต้คลิปนะครับ นี่คือคำสาปแช่งที่เรามักจะได้พบกันบ่อยๆในจารึกซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ในบ้านเราเท่านั้นแต่จารึกของเพื่อนบ้านเราก็มีแบบนี้เช่นกันหรือแม้แต่ของฝรั่งเองแม้วจะเป็นที่กรีซ ที่ยูเครนที่ตุรกีและที่อื่นๆก็พบการสาบแช่งด้วยเช่นกันดูได้จากบทความการสาบแช่งในจารึกสุโขทัยโดยอาจารย์ปารมิตานิสสตีพิมพในวรารสารมนุษยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเมื่อพุทธศักราช2566ผมแปะลิงก์ให้แล้วที่ใต้คลิปนะครับและผมขอย้ําเลยว่าโดยมากแล้วผู้สร้างจารึกเขาจะสาบแช่งเฉพาะคนที่มากระทําการอย่างใดอย่างหนึ่งกับฆ่าคนหรือสิ่งของที่เขาอุทิศถวายไว้หรือบางครั้ง อย่างเช่นในจารึกปูขุนจิตขุนจอดซึ่งเป็นการกระทําการสาบานกันเนี่ยเขาก็จะยกสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นพยานเพื่อให้ลงโทษฝ่ายที่ทําผิดคําสาบานคือไม่ได้สาบแช่งโมสวานะครับส่วนคนที่ไม่ได้ทําอะไรกับสิ่งของไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรเลยไม่ได้มาเอาค่าท่าที่เขาทิศไว้ไปทําอย่างอื่นเนี่ย ก็จะไม่โดนคำสาปคือไม่เกี่ยวนะครับตรงกันข้ามใครที่อนุโมทนาร่วมบุญไปกับเขาเนี่ยหรือว่าช่วยดูแลรักษาสิ่งเหล่านี้เขาก็จะขอให้ได้รับผลบุญอย่างที่สุดด้วยยกตัวอย่างเช่นในจารึกวัดหน้าพระเมนที่ผมเคยหยิบมาเล่าไปทีนึงแล้วใน EP 137ไปย้อนดูกันได้นะครับนี่คือความรู้พื้นฐานที่อยากให้คุณผู้ชมเข้าใจไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับหัวข้อต่อไปคำสาปแช่งในจารึกหินขอนหนึ่ง ศิลาจารึกชิ้นต่อไปจารึกหินขอนหนึ่งหรือว่าศิลาจารึกหลักที่121ถูกค้นพบเมื่อพุทธศักราช2480ณโบราณสถานบ้านหินขอนอำเภอปักธงชัยจังหวัดนคนรราชสีมาซึ่งพื้นที่นั้นณนะการเวลานั้นอาจจะเป็นบ้านเมืองขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าศรีจนาสะก็เป็นได้ ข้อมูลจากเว็บไซต์ฐานข้อมูลจารึกแห่งประเทศไทยศูนย์มานุษยวิทยาสุรินทร์การมหาชนระบุว่าจารึกหลักนี้สร้างด้วยเสาศิลาสี่เหลี่ยมกว้าง4 0ซนติเมสูง1 0 0ซนติเมตรมีตัวอักษรสมัยหลังปลวะ นะครับจารึกไว้ทั้ง4ด้านของเสาเลยกำหนดอายุราวพุธทธศตรวรรษที่13ถึง14คือเก่ามากเลยอะ่ะศาสตราจารย์ยอเซเดสอธิบายเนื้อหาโดยย่อของจารึกนี้โดยเฉพาะในด้านที่1ถึงซึ่งเป็นภาษาส,าสันสกฤตนะครับอาจารย์เล่าไว้ว่า <c oughs> เป็นการเล่าเรื่องของนะักพรตที่มีตำแหน่งเป็นสีราชภิกษุผู้มีสมยาอุป,ปขยายะ นะครับอุปัฏยายะเป็นสมยาซึ่งพระองค์นี้เป็นเจ้านายสูงสัก์ในราชวงศ์พื้นเมืองที่ออกผนวดแล้วท่านก็ได้สร้างใบเสมาศิลาขึ้น4แผ่นพร้อมทั้งสร้างวิหารต่อด้วยลิสสิ่งของที่บริจาคให้แก่าศาสานสถานและเนื้อหาในช่วงที่เป็นภาษาสันสกฤตนั้นเต็มไปด้วยคำสาปแช่งมากมาย ผมยกเนื้อหาในจารึกด้านที่หนึ่งมาให้ดูจากการอ่านและแปลของศาสตราจารย์ยอเซเดสและหม่อมเจ้าสุพัทรดิตดิศกุลเอามาให้ดูดังนี้มีท่านสีราชภิกษุซึ่งบาทบงกฎได้รับการเคารพบ,บูชาจากแห่งศีรษะของผู้มีชื่อเสียงท่านได้สร้างเสมาสี่หลักซึ่งมีลักษณะอย่างดียิ่งและงดงามได้ถวายวัดสิบวัดแก่คณะสงฆ์ ประกอบด้วยองค์แห่งพระสุคตทุ่งนาธาตุและอื่นๆและจีวรสองผืนพร้อมกับกระถินและเจดีเพื่อประโยชน์แกส่สรรพสัตว์ทั้งหลายท่านสีราชภิกษุผู้นี้ซึ่งได้รับการเคารพจากพระสงฆ์ได้บริจาคทานแต่ละวันดุดดังต้นกระประพฤึกในสวรรค์ทานนั้นประกอบไปด้วยเครื่องนุ่งหม่มจีวรอาหารเครื่องขบเคี้ยวเครื่องดื่มหมากและสวนสิ่งประดับด้วยผลไม้และดอกไม้ต่างๆ จากบรรดาต้นไม้ที่ปลูกไว้ในที่นั้นขอให้บุคคลใจซามที่มาล่วงเกินสิ่งที่ข้าพเจ้าได้บริจาคแก่วรนณะทั้งสี่จงลงไปสู่นรกโดยไม่เว้น7ชั่วโคดนั่นคือเนื้อหาจารึกหินขอนหนึ่งด้านที่หนึ่งเท่านั้นนะครับยังมีด้านที่สองมาดูกันขอให้นรกรูปสามเหลี่ยมซึ่งน่าสะพรึงกลัวนรกรูปสี่เหลี่ยม อันบีบรัดนรกห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมและนรกทุกขุมจงเป็นที่อยู่ของบุคคลใจชั่วชุมนุมกันและล้อมรอบไปด้วยเครื่องมือสำหรับทรมานผู้ที่เสพเนื้อและเครื่องดื่มอันหมักดองคนเลวสามที่ทำอันตรายกับสิ่งมีชีวิตนรกย่อมเป็นที่อยู่ของบุคคลเหล่านี้ข้อสังเกตก็คือคำสาปแช่งที่ระบุไว้ในจารึกหินขอนหนึ่งก้มุ่ง ให้มีผลแก่คนใจซามที่มาเอาของถวายเหล่านี้ไปโดยสาบแช่งให้ตกนรกตั้งแต่รูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมจนถึงนรกแปดเหลี่ยมและให้มีผลไปเจ็ดชั่วโคตรเลยซึ่งในจํานวนคนที่จะโดนสาบแช่งนี้เขาหมายรวมไปถึงพวกที่เสพเนื้อผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเสพเนื้อสัตว์ต้องห้ามในศาสนาณขณะนั้นหรือเปล่าและเครื่องดื่มอันหมักดองอาจจะหมายถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่านะครับผมอันนี้ตั้งเป็น question mark ไว้คุณผู้ชม หัวข้อต่อไปคำสาปแช่งในจารึกวัดชัยเชษฐาข้ามไปดูจารึกของฝั่งล้านช้างกันบ้างจารึกวัดชัยเชษฐาหรือว่านอคอสีนะครับสร้างด้วยหินรูปใบใสมากว้าง78ซนติเมตรสูง46ซนติเมตรหนา6ซนติเมตรจารึกไว้ด้วยอักษรไทยน้อยภาษาไทยสร้างโดยสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชเมื่อพุทธศักราช2907ออันนี้คือในจารึกระบุเลขศักราชไว้ชัดเจนนะครับว่าเป็นจุลศักราช 916ค้นพบในยุคข,ของพวกเราเมื่อวันที่13กุมภาพันธ์พุทธศักราช2518ณนะวัดชัยเชษฐาบ้านกวนวันใหญ่ตำบลกวนวันอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายและปัจจุบันเก็บรักษาไว้ในพระวิหารของวัดเนื้อความในจารึกวัดชัยเชษฐามี2ด้านด้าน11 1 11บรรทัดด้าน2 6บรรทัดเล่าเรื่องสมเด็จพระชัยเชษฐากษริย์แห่งล้านช้างได้พระราชทานที่ดินสร้างวัดสร้างวิหาร และตอนท้ายก็มีคำสาปแช่งคนที่จะมายึดครองที่ดินเหล่านี้ในวันข้างหน้าคือเนื่องจากเนื้อหาของจารึกมีไม่เยอะผมขออนุญาตยกมาให้ดูทั้งหมดเลยก็แล้วกันอ่านและปริวัติโดยอาจารย์บุญนาคสแกนอกและอาจารย์ทวัตปุนโนโทกนะครับดังนี้ศกรษ916 11,338มาตรเกณฑ์ 3 3 4 8 2 5ห้อระคุณปีกาบยี่เดือนยี่ออก8ดค่ำวันพฤหัสบดีแต่ขอวิหารเบื้องตะวันออก19วาแต่ขอวิหารเบื้องทิศกั้ามใต้23วาแต่ขอวิหารเบื้องทิศก้ามเหนือ23วาแต่ขอวิหารเบื้องทิศกั้ามตะวันตก29วาดินบ่อน,นี้ได้ชื่อดอนผู้ใดยังเอาออกมันไปเป็นเทวทัต ภายในมีมหาสังฆราชาเจ้ามโนรมเป็นประธานกับทั้งพระยาธรรมมาพินานเป็นประธานภายนอกสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชเจ้าให้ที่เขตบ่อนสร้างวิหารแหลงนั่นคือเนื้อความทั้งหมดของจารึกวัชเชษฐานะครับ เนื้อหาของคําสาบแช่งที่เราพอจะจับใจความได้ก็คือใครที่เอาที่ดินซึ่งสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชได้พระราชทานให้วัดไปแล้วนี้ไปทําอะไรอย่างอื่นก็ขอให้มันไปเป็นเทวทัตเลยพระเทวทัตรจริงๆแล้วเป็นพระญาติของพระพุทธเจ้าสมณะโคโดมของเราเออแถมยังบวชเป็นภิกษุในสมัยพุทธกาลด้วยนะครับแต่ว่าพระเทวทัตได้กระทําบาปหนักที่สุดเลยอะ่ะก็คือยุยงส่งให้แตกกันแล้วก็ อรอบทำร้ายพระพุทธเจ้าจนหอพระโลหิตด,ด้วยผลคือพระเทวทัตโดนทรณีสูบตกนรกอเวจีและโดนลงโทษอย่างแสนสาหัสคือทุกส่วนของร่างกายเนี่ยโดนตรึงด้วยเหลาเหล็กขนาดใหญ่เท่าต้นตานะนะครับขึงไว้เหมือนกากบาดเลยอะ่ะจากซ้ายไปขวาจากหน้าไปหลังทําให้ไม่สามารถขยับตัวได้เลยดังนั้นการสาบแช่งให้เป็นพระเทวทัตจึงเป็นการแช่งในเลเวลที่มันเป็นขั้นสุดและน่ากลัวมากๆเลย หัวข้อต่อไปคำสาปแช่งในจารึกวัดเทพจันทร์จารึกหลักนี้เป็นศิลาจารึกสมัยอยุธยามีชื่อว่าจารึกวัดเทพจันทร์หรือว่าศิลาจารึกหลักที่91าจานนิตัวอักษรไทยสมัยอยุธยาเป็นภาษาไทยระบุศักราชไว้ชัดเจนแปลงแล้วออกมาได้เป็นพุทธศักราช2277 ก็คือเป็นจุลศักราช1096อ่ะเป็นรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบร,รมโกศตอนปลายอายุทยาจารึกทำด้วยหินสีเขียวรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง4 7ซนติเมตรสูง6 7 4ซนเมตรหนา6 4ซนติเมตรจารึกไว้อามีเนื้อหาเนี่ยจานไว้เพียงแค่ด้านเดียวเท่านั้น20บบรรทัดค้นพบที่ พิพิธภัณฑ์ทสถานแห่งชาติจันเกษมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและปัจจุบันก็ตั้งแสดงไว้ที่นี่ด้วยเนื้อหาจะรึกเล่าถึงการปฏิสังขรณ์คำว่าปฏิสังขรณ์กับบุรณะเนี่ยในสมัยโบราณนี่เหมือนกันนะถ้าเป็นบุรณะอาจจะเป็นการซ่อมเล็กแต่ว่าถ้าเป็นการปฏิสังขรณ์คือซ่อมใหญ่ซ่อมใหญ่มากๆนะครับซ่อมใหญ่พระวิหารเทพจันทโดยกรมหลวงราชานุรัตน์และพระมหาเพชรซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในตอนท้ายมีคำสาปแช่งคนที่จะทำลายพระพุทธรูป ผมยกเนื้อหาเฉพาะส่วนที่เป็นคำสั์แช่งมาให้ดูตั้งแต่บรรทัดที่15ของจารึกจากเว็บไซต์ฐานข้อมูลจารึกแห่งประเทศไทยศูนย์มนุษยวิทยาสุรินทร์องค์การมหาชนอาเละปริวัติโดยอาจารย์ประสานบุญประคองดังนี้ถ้าบุคคลผู้ใดแลทำอันรายแก่พระพุทธรูปก็ดีท้องพระวิหารก็ดีจะไปสู่อบายทุกข์เสียเปล่า ถ้าบุคคลใดไม่ฟังแลขุดพระพุทธรูปแลท้องพระวิหารก็ดีให้ตกนรกอะภิจีอย่าทันพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์ขเจ้าเลยเนื้อหาในจารึกวัดเทพจันทร์เท่าที่ยกมาดูนี้ก็จะเป็นคำสาปแช่งเหมือนเหมือนกับที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าเขาเอาไว้แช่งคนที่จะมาทำลายพระพุทธรูปหรือว่าลัก ขุดของมีค่าที่เขาอุทิศไว้ฝังไว้อะคำว่าจะไปสู่อบายภูมิคือตกไปอยู่ในอบายภูมิทั้ง4เดรัจฉานอสุรกายเปรตนรกนะครับและยังเน้นด้วยว่าให้ตกนรกอภิจีก็คือนรกอเวจีนั่นแหละเป็นนรกที่มีการลงโทษแบบนอนสต็อปเลยอะ ไม่มีการหยุดพักแต่อย่างใดกลางวันกลางคืนลงโทษหมดมีเปลวไฟในนรกที่ร้อนระอุโชดช่วงตลอดเวลา24ชั่วโมงแถมนรกขุมนี้ว่ากันว่าเป็นขุมยอดฮิตซะด้วยนะครับเพราะว่ามีคนมารับโทษเป็นจำนวนมากกว่าขุมอื่นๆทำให้มีความเบียดเสียดยัดเยียดกันแบบ เลเวลสุดๆเลยและที่ร้ายกว่านั้นก็คือมีการสราบแช่งว่าอย่าทันพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์ข้าเจ้าเลยคือบรรดาสัตว์ที่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเนี่ยถ้ามีพระมาโปรโดอันนี้ก็ยังพอจะบรรเทาทุกข์ลงได้บ้างแต่นิจารึกแช่งไว้ให้หมดสิทธิ์เจอพระรัตนตรัยไปเลยถือเป็นคำสาปแช่งที่มีผลหนักแสนสาหัสทีเดียวหัวข้อสุดท้ายคำสาบแช่งในจารึกวัดพระ,สะเสด็จ มาที่จะรึกสุขโขทัยกันบ้างเรื่องของการกราลปนาคือยกที่ดินยกสิ่งของยกผู้คนให้วัดเนี่ยมันปรากฏอยู่ในเอกสารหลายชิ้นมากๆคุณผู้ชมก็เห็นแล้วโดยบุคคลที่ถูกกาลปนาให้วัดไปแล้วนี้จะไม่สามารถเรียกคืนมาใช้งานอย่างอื่นได้อีกต่อไปแล้วก็จะมีการสั่งว่าฐานะการเป็นข่าวัดนี้บางครั้งจะบอกให้ ถือเป็นฐานะประจําตระกูลไปเลยอะ่ะคือให้มีผลผูกพันกับลูกหลานต่อไปในภายภาคหน้าด้วยธรรมเนียมนี้อย่างที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้แล้วว่ามันมีปรากฏในสังคมโบราณหลายแห่งมากๆเลยผมยกตัวอย่างจารึกสุขโขทัยมาให้ดูนะครับจารึกวัดพระ,สะเสด็จหรือว่าศิลาจารึกหลักที่15ซึ่ง หลวงสมสรพลาการต่อมาคือพระยาสมส,สรสภการทัศส,สิริสัมพันธ์พบเมื่อพุทธศักราช2430ที่วัดพระ,สะเสด็จแถวแถวเชิงเขาด้านใต้ของเมืองเก่าสุโขทยัยปัจจุบันเก็บไว้ที่หอพระสมุดวชิรยานกรุงเทพจารึกหลักนี้มีทั้งหมด4ด้านแต่ผมขอยกเนื้อความในด้านที่3ตั้งแต่บรรทัดที่8ที่พูดถึงการกละปนาคนให้เป็นค่าวัดและการสาบแช่งผู้ที่จะมาเอาค่าวัดไปเนี่ยเอามาให้ดูดังนี้ วันพุธเดือน6ขึ้น6ข้ามขานักษัตริย์สัมฤทธ,ธิศกซึ่งนายพันเทพร,รักษาอำแดงคำกองและอำแดงสีโบทองคู่ลูกมีใจศรัทธากัลปนาอีแก้วค่าและคล้องดวงหนึ่งเป็นเงินเจบาทไว้กับอารามคนใส่ไว้ให้รักษาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไตรใครแลเอาอีแก้วนี้ไปค้าขายหายชายไส้ให้มันผู้นั้นผลดังเทวทัต ท่าอาจารย์ดรวินัยพงศ์ศรีเพียรท่านได้แปลสัท์สําคัญและตีความจารึกท่อนนี้นะครับไว้ในหนังสือเล่มนี้สุโขทัยคดีประวัติศาสตร์จารึกศึกษาและนิรุติประวัติฉบับเฉลยศักดิ์อันนี้เป็นเล่มที่3ผมสรุปให้ฟังง่ายๆว่านายพันเทพรักษาอําแดงคํากองน่าจะเป็นเมียและอําแดงสีบัวทองน่าจะเป็นลูกสาวเมื่ออุทิศที่ดินสร้างเป็นวัดแล้วก็ทําการกัลปนาอีแก้วอีแก้วอาจจะเป็นค่าทาสบริวารในบ้านของตัวเองเนี่ย ยกให้เป็นค่าวัดไปเลยพร้อมกับของอีกใบหนึ่งซึ่งมีมูลค่า7บาท7บาทสมัยนู้นก็น่าจะแพงมากๆนะครับถวายวัดไปพร้อมกันทั้งหมดเลยโดยกําหนดไว้ได้ว่าอีแก้วในฐานะค่าวัดมีหน้าที่ดูแลรักษาพระพุทธรธรรมพระสงฆ์ในวัดที่สร้างขึ้นใหม่แห่งนี้และที่สําคัญยังมีการสราบแช่งไว้ในตอนท้ายของจารึกว่าถ้าหากในวันข้างหน้าอีแก้วเกิดหนีไปกับผู้ชายคนไหนก็ตามหรือถ้ามีใครเอาอีแก้วไปขายก็ตามอ่ะ ขอให้มันผู้นั้นได้รับผลกรรมเหมือนพระเทวทัตเห็นไหมคุณผู้ชมจารึกสาบแช่งได้ได้รับผลกรรมด่งพระเทวทัตสอดคล้องกับเนื้อหาในจารึกวัดชัยเชษฐาที่เราเพิ่งดูกันไปตะกี้นี้เปะเลยนะครับและทั้งหมดนี้คือจารึกที่มีคำสาบแช่งซึ่งผมหยิบมาให้ดูเพียงแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นสี่าห้าชิ้นยังมีเหลือที่ยังไม่ไดเอามาให้ดูอีกเป็น10ชิ้นเลย คุณผู้ชมจะเห็นลักษณะบางอย่างร่วมกันของคำสาปแช่งซึ่งก็อย่างที่บอกเขาไม่ได้สาปแช่งมัว่วซั่วแต่เขาจะสาปแช่งเฉพาะคนที่มาทำอะไรบางอย่างกับสิ่งของหรือว่าฆ่าคนที่เขาอุทิศไว้ให้กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นหรือบางครั้งอาจจะมีอย่างเช่นในจารึกปู่ขุนจิตขุนจอดซึ่งมันเป็นการอาจาึกของการสาบานกันเนี่ยเขาก็จะยกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นพยานแล้วก็ลงโทษฝ่ายที่ผิดคำสาบานนะครับนั่นคือคำสาปแช่งคุณผู้ชม สำหรับเอกสารอ้างอิงใน EP นี้นะครับผมเล่มแรกคือสุโขทัยคดีประวัติศาสตร์จารึกศึกษาและนิรุกติประวัติฉบับเฉลยศักเล่มที่3ท่านอาจารย์ดรวินัยพงศ์ศรีเพียนได้มอบไว้เป็นมรดกทางการศึกษาไว้ให้กับพวกเรานะครับผมต่อไปเป็นลิงก์นะครับชุดข้อมูลจารึกกลุ่มที่มีคำสาบแช่งของ อเว็บไซต์ฐานข้อมูลจารึกแห่งประเทศไทยศูนย์มนุษยวิทยาสุริทนทร์องค์การมหาชนและรายชื่อเอกสารอ้างอิงต่อไปก็มาจากเว็บไซต์นี้ทั้งหมดนะครับจารึกปราสาทต,ตาเมือนทม58แปะลิงก์ให้แล้วจารึกหินขอน1แปะลิงก์ให้แล้วจารึกวัดชชยเชษฐาแปะลิงก์ให้แล้วจารึกวัดเทพจันทร์แปะลิงก์ให้แล้วจารึกวัดพระเสด็จแปะลิงก์ให้แล้วและเป็นลิงก์นะครับคำสาบแช่งสมัยล้านนาจากข้อความจารึกที่พบในประเทศไทยโดยอาจารย์กุลวดีสมัครไทยแปะลิงก์ ของเว็บไซต์กรมศิลปากรให้แล้วต่อไปลักษณะคําอธิษฐานและคํำสาปแช่งในจารึกสมัยยุทธยาโดยอาจารย์ดอกรักพยักษีนะครับแปะลิงก์ให้แล้วที่ใต้คลิปเช่นกันและสุดท้ายการสาปแช่งในจารึกสมัยสุขโขทัยโดยอาจารย์ปรมิตานิสะแปะลิงก์ให้แล้วคลิกอ่านได้เลยพบกันใหม่พีหน้าสวัสดีครับ